เอาไงจะออกไหน
รอก่อนยังไม่มีคำสั่ง
Let's go. Time to grind, get inside your mind. Yeah, we working overtime. That's the only way to climb. We gon' make it in our prime. Signing on the dotted line.
Dispatch ถึง SWAT ทีม
That's the way I'm living life. Uh, I feel alive when I got a goal in sight. Chip away, I gotta fight. Ain't nobody else in sight. Man, I think I see the light. Yeah, that shit is so bright. Follow me, I got the guide. See you on the other side, son. Ain't nobody know what I've been through. Ain't nobody know what I can do. I'm ready to go into battle. I'll put on a show,
ติดรถไว้ติดรถไว้
มี suspect เอ่ออยู่ด้านซ้ายด้านขวาให้ระวังนะเดี๋ยวจะเอารถเข้าไปเรื่อยๆ
ไปนะประตู
ทางรถเดี๋ยวเข้าทางเข้าทางซ้าย
จอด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 พอโบแมนโบแมนจอดนะ
เอาเอารถมาให้รอกัน
มันคานอยู่มันคานอยู่
ด้านขวาด้านขวารถข้างหน้ารถข้างหน้ารถ
มีระเบิดไปกับระเบิดไปกับระเบิดระวัง
สวิต
แล้วเป็ดดาวนะ
วิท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 
ข้างข้างขวารถข้างขวารถข้างหน้าน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีกับระเบิดมีกับระเบิดมีกับระเบิด
Suspect down suspect down
กับระเบิดหายไปแล้ว
เป็ดเอานะ
กันที่กันที่โอ้ย
เลื่อนไหน
แตกมาเลยแตกข้างๆรถมาเลย
เข้าไปชิดกำแพงแล้วไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวผมทิมเข็มให้นะเดี๋ยวผมทิมเข็มให้
มีคนดูหลังนี้
โบโบระวังโบ
โบไม่รอเลย
บอกแล้ว
โบโบไปไหนวะเพื่อนเพื่อนเรา
เข้าไปแล้วครับพี่ตอนนี้จะติดกำแพงละ
เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
โบโบระวังนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จากทีมหน้าประตูเป็นไงบ้าง
มีแมนดาวหนึ่งคน
คนหน้าโดน
นิกขึ้นประตูเลยไหมผมจะจุดประตูไว้ให้ เดี๋ยวคุณนิกเดี๋ยวพวกคุณนิกขึ้นกำแพงไว้
อะไรนะ ได้ได้ได้
คุณคุณบีดดิ้งคุณบีดดิ้งไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมพันให้
พันให้นะ
พันให้แล้วพันให้แล้ว
มานะ ระวังระวัง
วิ่งตามรถอยู่นะตามรถอยู่
สเปกดาวหนึ่งสเปก
ไอ ชั้นบนชั้นบนมีชั้นบนมี
อีกทีมเป็นไงบ้าง กำลังเข้าทางข้างหน้า
เข้ามาแล้วเราพังประตูเรียบร้อยแล้ว
ในตัวในกระดังยิงใช่ไหม
ชั้นสองเราโดนยิงสกัดชั้นสอง
บนไงขอคิวเด้งกัน ตอนนี้มันไม่ใช่ดาวอยู่
พี่เรากำลัง จอยพระแล้วเข้าไปข้างใน
เป้
โดนปะทะเพิ่มมาจากรอบนอก น่าจะมา
หน้าต่าง
เสียงปืนมาจากข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวแขนบวมแขนบวมแขนบวม
ต่างหน้าต่าง สองสอง
ชั้นหนึ่งไหม
หน้าต่างสองหน้าต่างสอง
ชั้นแรกมีตัวลานจอดรถ
โดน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 ขยับมาขยับ
อยู่หน้าต่างชั้นสองอ่ะ
อะไร สีเขียว สีเขียวใช่ไหม
มันเป็นประตูประตูส่งอ่ะประตูสองประตู
เขาน่าจะเปลี่ยนรักษาตัวเองซะแล้วดูดูที่ตรงไหน เช็คเช็คที่นี่ไว้
อีกทีมนึงอ่ะใครเอาเครื่องมือแพทย์มาป่ะ เอามาครับเอามา แค่นี้แค่นี้เดี๋ยวป้ากัน
ไป
สองดาวยังอ่ะ
ทีมหนึ่งให้ให้เข้าไปช่วยไหม
โอเคแล้ว
ระเบิดแฟต
มันมียิงมาจากทางหน้าประตูอยู่
ขอเขาดูให้หน่อยคนนึง
หน้าต่างชั้นสองอ่ะช่วยดีดีอ่ะ
ชั้นสองไหนไหน
อ๋อตึกตรงทางเข้า
เขียวตรงต้นไม้อะ
เหมือนเสียงมอต้าเหมือนเสียงมอต้า
ไหนสนายวะ
ที แอล หรือมอต้าเนี่ย
สนายหาย
ตอนนี้อยู่ผมไออยู่คุณคุณอยู่ผม
ผมข้ามฝั่งแป๊บนึงนะ
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้ยในนั้น
คุณเด็กถ้าเราเอารถไปอีกฝั่งหนึ่ง
ว่า
อีกทีมอยู่ไหนเนี่ย
ไหมฝั่งขวาตรงนู่นอ่ะแล้วเราเอารถชนประตูอ่ะมันจะมันจะใกล้กำแพงมากเลยนะก็คือเราชนกำแพงไปเลยอ่ะ
อยู่หน้าบ้าน
ได้
ฝาก cover หลังคนหนึ่ง
ได้ได้
โยมโยมขึ้นรถไปนะ
นะ ได้ได้เฮ้ยเดี๋ยวผมวางก่อน
โอเค
วาง
อ๋อยังไง
นะ วางก่อนแป๊บนึง วางก่อนดีกว่าวางตรงรถไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่ควันตรงหน้ารถเลย คว้างคว้างเราไป
ไปละ
โอเค ระวังระวัง ยิงอัด
เดี๋ยวทีมหน้าประตูย้าย position ใหม่ไปชนกำแพงแล้วชาร์จเข้าบ้าน
ผมวิ่งไง
ได้ ตอนขึ้นรถมาแล้วผมรถมาแล้ว
มันชั้นหนึ่งแล้วแหละมือปืนอะ กันแมนมันอยู่ในหน้าบ้านหนึ่งตัว
ไว้ไม่แจ้งอยู่ดีไหม
หลบรถนะหลบรถนะ
ตรงนี้ไหมมุมดีคนเนี่ย ผมเอาหน้าเข้าเพราะมันยิงไม่เข้าเดี๋ยวออกหลักออกข้างหลัง ชนไม่ได้ อ๋อง้างง้างง้าง โอ้โหแข็งสุดว่ะ แข็งว่ะคุณเน็ก แข็งเป๊กเลยอ่ะ
ไอ้ฝั่งหนูทำไมมันระเบิดได้วะ เข้ามาแล้ว
เอ้า เอ้าทะลุทะลุคุณเน็กทะลุ มันได้ป่าวะหรือว่าบั๊กไหม บั๊กหรือเปล่า
ไปเข้าไม่ได้งั้นเราขับรถเข้า
เออ
บ้านได้เลยนะ
ใช่
กำแพงไม่ได้
เอาไงดี หรือว่าขับรถเข้าไปชนตรงนี้ได้ดีกว่าเนาะ
อันแรก
เดี๋ยวทีมหลังบ้านกำลังอ้อม
ทีมประตูหน้าบ้านกำลังขับรถไปประชิดบ้าน
ทีมบูหลบรถนะ มาชิดกำแพงไว้
ใช่วะ
รอรอคนหายก่อนไหมคุณเอกคนเพื่อนจะได้ขับมาด้วยเยอะ
ได้ได้ได้ อะไร
เดี๋ยวออกให้
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมมารับแล้วผมมารับ เอ็กเข้ามา
มาดิ ขึ้นรถมาเลย
ขึ้นแล้ว
นั่งข้างหลังไหม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นั่งข้างหลังนั่งข้างหลังปรับปรับไปนั่งข้างหลังไม่งั้นมันจะลงประตูข้างหน้า
อ่าปรับ ปรับยังไงนะโค้ดสองเหรอ ไม่ใช่ นั่งข้างหลัง
เดี๋ยวรอบบ้านก่อน
ผมไม่ได้คุณได้อย่าลงนะผมกันรถไป เอาประมาณประมาณนี้ประมาณนี้ลงได้ไหม
ไม่ไม่
ไม่ทีนี้
ได้ลงได้ ไปพร้อมไหมพร้อมไหม เข้าไป มันชิดบ้านแล้ว เราจะเข้าบ้าน
เออคนนี้คนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเย็บให้เย็บให้ก่อน
เฮ้ยไม่ต้องมาที่ไม่ต้องเย็บสถานการณ์ได้อยู่ไปไปไปต่อไปต่อ เอาลงมาเลย
มาละ
ไปพร้อมพร้อมป่ะ
ใครอยู่หน้าบ้านอ่ะใครอยู่หน้าบ้าน
แล้วฝั่งเราฝั่งเรา ฝั่งเราฝั่งเราระวังระวังคนชั้นสอง
ผมเข้ามาคิดละ ผมเข้าไปคิดเลยนะ ไปคิดละไปคิดละ
ผมเปิดประตูล็อกไว้ล็อกไว้
อุ้ยอุ้ยทำไมเสียตาวะ
แก๊ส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  แก๊สแก๊สแก๊ส ไปในสถานการณ์ เราโดนแก๊สน้ำตา
บ้านใหญ่บ้านใหญ่เกียร์
ไปพร้อมไหมพร้อม
ตาเบอร์มากเลยคุณเน็กทำงานไม่ได้เลย
รอรอแป๊บนึงผมหายแล้ว
คู่คู่เริ่มหายแล้ว
เอาบันได
ไปเล่ไปเล่
ขึ้นป่ะพร้อมไหม
พร้อมผมผมตามอยู่
ไปเที่ยวข้างขวา ขวาเคลียร์
ไปนะ
ซ้ายเคลียร์
เคลียร์
ไปรีเข้าหลังนะ
สองเคลียร์
เวทเวท
บ้านใหญ่เคลียร์หมดแล้ว
อย่าขึ้นหมดอย่าขึ้นหมดดูรอบดูรอบนอกดูรอบนอก
มามา ชั้นสอง
ดูรอบนอกดูรอบนอก
ครับพี่ครับพี่
ขึ้นไปทั้งทีมแล้ว
เฮ้ยมีชาวบ้านวิ่งมีประชาชนวิ่ง ทางซ้าย
พาชนเสือ
เออ
ขึ้นมากันยังเนี่ย
เฮ้ยใครไปยืนอยู่บนต้นไม้หน้าบ้านวะ
เฮ้ยไอ hypercar คันเขียวนี่ที่มันขับชนแล้วมันหนีปะวะรอบก่อนเนี่ย
เออคันนี้แหละคันนี้แหละคันนี้แหละ ไอ้แมคลาเรน เอฟ หนึ่ง เนี่ยคันนี้เลย
เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดเราเจอประชาชนในโกดัง เฮ้ย surrender surrender
นั่นไม่ใช่ประชาชนนะนั่นมันตัวใหญ่
เอาเฮ้ยจับการจัดการมันดิ
จับแล้ว
ยกขึ้นเลย เอาไอ้ตัวใหญ่อะ
เจ้าพ่อเจ้าพ่อ
ไม่จับไปไหน
ดูรวมแถวนี้ก่อนกันนะ
สวัสดี
ในโกดังเคลียร์
สวัสดีสวัสดี
เอฟ ที ขึ้นหอเรียบร้อย พอแล้ว
เยอะ
มาจับแทบตายแม่งตกคอตาย
เยอะ
Stop till I'm chilling at the top, yeah. Gonna stop till I'm chilling at the top, yeah. Gonna stop.